สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป <coughs> เฉพาะชุดดับ บนเท่านั้นนะครับชุดดับบนก็มีดับสองตัวบนและ ดับ แต้ม สามตัวบน ดับ บนทุกหลักดับหลักร้อยบนดับหลักสิบบนและดับหลักหน่วยบนนะครับ รวมทั้ง ดับคู่นะครับคือคู่ดับบนและล่างสามสิบกว่าชุด อยู่ในคลิปคลิปนี้ทั้งหมดนะครับส่วนจะทันเวลาหรือไม่ทันนั้นก็ขอถ้าไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณ คุณณฐพรแซ่เอี้ย ด้วยนะครับที่ ส่งเงินมาร่วมกันทำบุญและ มอบให้ผม อีกจำนวนหนึ่งต่อค่าสมาชิกด้วยนะครับ ก็ ช่วยค่าเน็ตห้าสิบบาทค่ามันสมองอาจารย์ห้าร้อยบาทและรวมเป็นประธานช่อฟ้า คือทอดกฐินนะครับช่อฟ้าใบละกาหางหงและซุ้มประตูหน้าต่างอีก หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงินหนึ่งหมื่นเอ้ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับเหรียญที่จะส่งไปให้ ก็ตามคำขอนะครับคือสีชมพูหนึ่งเหรียญและเหรียญหลวงพ่อองค์ดำอีกหนึ่งเหรียญเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับเหรียญนำโชค จริงๆนะครับไม่ใช่นำเหรียญกันเอามาเล่นๆกันซื้อไปแล้ว ดีหรือเปล่าไม่รู้ กูขายแต่พืชไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ขายนะผมแจก ขอตอบคอมเมนต์หน่อยหน่อยนะครับคือขอตอบคอมเมนต์หน่อยมี ท่านที่ใช้ อ่านว่าภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเนี่ย I I O หรือ I N เนี่ยแล้วก็ N G M K สิบสามชั่วโมงที่ทำมาที่ผ่านมานะครับคือคือคลิปที่แล้ว เขาเขียนว่าเลิกทำเถอะสูตรเดี๋ยวนี้ เขาจุดธูปกันแล้วสูตรเข้าก็ไม่มีประโยชน์ ดอกถ้าทำแล้วตรงกับธูป ของ ธูปของ คนดัง อีอีอีงึดหลาย ครับงึดหลายจริงๆผมก็ตอบไปว่านะเลิกเข้ามาดูเถอะครับไปดูคนอื่นเขาจุดธูปเถอะ รีบๆนะเดี๋ยวจะตกรถ วงเล็บอั้นเขาไม่อั้นผมครับหนึ่งเจ็ดห้าเพราะผมซื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น ด้วยซ้ำนี่คือข้อดีของคนทำสูตร ผมตอบแบบนี้นะครับผมตอบไปนานแล้ว นี่ ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร แต่ถ้าสิ่งที่ท่านที่ที่ท่านคอมเมนต์มานะผมบอกตรงๆว่า มันยังไงอะ อวดรู้อะ คนอวดรู้มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ อวดรู้ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของคน เขาเล่นหวยไปถึงไหนแล้วคุณยังดักดานอยู่กับไอ้ ไอ้อะไรล่ะ ดักดานอยู่กับธูปเหรอเพราะก็คุณไปรอธูปเนี่ย ผมไม่มีเลขธูปผมไม่มีผมจุดสามดอกครับผมไม่ได้จุดหนึ่งดอกไม่ใช่คนตาย คนตายนะคือจุดหนึ่งดอก แต่ผมจุดสามดอกไหว้พระอย่างเดียว ไหว้พระอย่างเดียว ผมไม่ได้จุดไหว้ผีเพราะบ้านผมยังไม่มีคนตายครับ พูดแล้วมันขึ้นน่ะคุณก็คุณก็ไปดูของคุณคุณเข้ามาดูผมทำไมอ่ะฮะ เออ ชาตินี้คุณก็ไม่มีมีปัญญาถูกเงินเป็นแสนหรอก นะจำไว้ด้วย ไม่ได้แช่งนะ ไม่ได้แช่ง <laughs> จริงๆโอ้โหคน นะ ก็แปลกๆนะคนนะ โอ้โห อ่ะ น้องสาวโอนมาให้อีกห้าร้อยบาทวันนี้เมื่อกี้ เนี่ยสี่กรกฎาคม เวลา ศูนย์แปดจุดห้าแปด น.เนี่ย ถ้าผมเป็นคนเลวนะไม่มีใครเขาให้ตังค์ผมหรอก ให้โดยไม่ต้องให้ไม่โดยให้โดยที่ว่าเสน่หาเขาให้ด้วยด้วยใจ นะ แต่สำหรับคุณนะลูกขอยี่สิบบาทผมผมสงสัยนะเอาแค่สงสัยคุณด่าลูก ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แง่ๆเลย ไม่งั้นก็แช่งให้ไปตายซะ นี่นิสัยมันไอ้ไอ้ไอ้คำพูดมันฟ้องกันนะว่าคุณมีจิตใจแบบไหน ผมนี่รถ หลานพวกนี้ไม่ใช่คุยนะ อยากได้รถบนห้างสองพันหนึ่งแล้วไอ้ไอ้ไอ้มอเตอร์ไซค์ใช้แบตเอาเอาลูกอยากได้คันละสามสี่พันสี่ล้อเอาลูก ผมไม่เคยหวงลูกผมเลยอยากได้อะไรหลานผมเลยผมอยากได้อะไรให้หมดอะทุกวันนี้หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะผมเลี้ยงหลานผมอะ พระแพมเพิร์สสี่ห้าขวบเลยยังไม่เคยหลุดตูดแม้แต่สักชั่วโมงเลย แต่คุณเนี่ยใช้ไม่ได้เลยอะใช้ไม่ได้จริงๆคอมเมนต์มาอะไรมาแบบนี้ คอมเมนต์อะไรมาแบบนี้คุณก็ไปซื้อธูปจุดเอาดิคุณจะเข้ามาดูช่องผมทำไมอ่ะ แล้วคอมเมนต์มาผมตอบไปแสบไหมล่ะ เด็กปัญญาอ่อน เอาเข้าเรื่อง <laughs> เข้าเรื่องเลยดีกว่าสำหรับท่านที่จะเข้าไลน์ของผมนะครับเข้าไลน์อยากจะเข้าเป็นสมาชิก บอกสักก่อนนะครับว่า รายเดือนไม่มีแล้วนะครับรายเดือนไม่มีแล้ว เพราะว่า มีแล้วก็เท่านั้นแหละเดือนที่สองท่านไม่ยอมต่อแต่ท่านเอาหวยตลอดเอาตัววิ่งไปสบายกันไปเลย ก็มีแต่ไอ้ตลอดชีพเท่านั้นนะครับตลอดชีพเท่านั้นเข้าไปที่ไลน์ รัฐมหาราชนะครับไลน์รัฐมหาราช ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สี่ สอง หก แปด ศูนย์นะครับไลน์อื่นอย่าเข้าไปนะครับเพราะว่าเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีกลุ่ม เข้าไลน์นี้นะครับผมจะเอาเข้ากลุ่มเฉพาะ ไลน์นี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่ทัน อันนี้ใช่หรือเปล่า อ่ะ คู่ดับงวดที่แล้วก็ดับสนิทนะครับผมนั่นให้เมื่อคืนแล้วก็มีนี่แหละ นี่นะฮะดับงวดที่แล้วนะครับอันนี้งวดใหม่เอางวดใหม่กัน ทำหน้านี้ทำหน้านี้เดี๋ยวจะให้ทำ ทำใหม่ ครับ คู่ดับสองตัวบน ยี่ ยี่สิบหกคู่นะครับยี่สิบหกคู่ก็หมายถึงในวงสีแดงๆนี้ดับไปและกลับนะครับไปและกลับนะครับทั้งไปทั้งกลับ ไอ้ที่วงไว้นะฮะวงสีแดงๆไว้ไปทั้งไปและกลับก็มีสองตัวบนก็คือสามศูนย์ สามแปด สามหนึ่ง สามห้า แปดศูนย์นี่ ไม่ไม่แปดศูนย์อย่างเดียวนะครับก็หนึ่งแปดหกศูนย์ แปดหกหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกหกสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสามหกสี่แปดสอง และแปดสี่นะครับอย่าลืมว่าในวงกลมสีแดงทั้งไปและกลับนะครับ นั่นคือดับคู่ดับบนสองตัวบนนะครับ คู่ดับสองตัวล่าง ก็มี หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดสองสี่สามสี่สองสาม สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดแปด อันนี้ดับทั้งไปทั้งกลับนะครับทั้งไปทั้งกลับ เจ็ดหกเจ็ดศูนย์หกสาม หนึ่งศูนย์ แปดเก้านี่ไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่กลับด้วยดับดับดับตามตามตามตัวนะครับ ก็ดับตามนี้นะครับดับตามนี้ข้างล่างยี่สิบเก้าคู่ ข้างบนยี่สิบหกคู่นะครับดับคู่ดับ อ่ะ ดับแต้มล่างเอา <laughs> เอาเอาแค่นี้นะ ดับแต้มสองดับแต้มสองตัวล่างงวดนี้ดับสองนะครับงวดนี้ดับสองงวดที่แล้วดับสามก็ดับอยู่นะครับ แต้มล่างแต้มล่างออกหนึ่ง ดับแต้มสองตัวบนนะครับดับแต้มนะครับงวดที่แล้วดับสี่หวยออกแต้มแปดนะครับ ก็ดับอยู่งวดนี้ดับศูนย์นะครับสองตัวบน ดับแต้มนะครับดับแต้มชุดดับแต้ม ดับแต้มสามตัวบน งวดที่แล้วดับหกหวยออกแต้มสามนะครับก็ดับอยู่สูตรที่หนึ่งนะครับงวดนี้ดับเก้าก็ตามตามดูกันเกาะต่อไปนะครับ สูตรที่สองดับแต้มสามตัวบนงวดที่แล้วให้ดับแปดหวยออกสามแต้มสามนะครับ ก็ดับอยู่งวดนี้ให้ดับสี่นะครับดับแต้มสามตัวบน สูตรที่สามดับแต้มสามตัวบนงวดที่แล้วให้ดับศูนย์หวยออกสามนะครับหวยออกสาม งวดนี้ให้ดับสามนะครับให้ดับสามดับอยู่ทั้งสามสูตรนะครับ ส่วนดับนี่หาไม่เจอสูตรเนี่ยเพิ่งหาเจอเมื่อกี้ <laughs> เขียนผิดเขียนถูก ก็ ดับบนทุกหลักสูตร อันนี้อันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับนี้สูตรที่หนึ่งงวดที่แล้วให้ดับสี่ก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ดับสาม แล้วก็สูตรที่สองงวดที่แล้วให้ดับสี่ก็ดับอยู่นะครับหวยออกแต้มเอ้ยให้ดับสองหวยออกแต้ม หวยออก หวยออกแต้มสาม ก็ดับอยู่นะครับ อ้าว <laughs> ลืมลงแล้วงวดนี้เอาสูตรที่เอาสูตรที่สามเลยงวดนี้ดับสามนะครับงวดที่ก่อนดับสี่ หวยออกแต้มสามก็ถูกนะครับดับอยู่ ดับแต้มหลักร้อย งวดที่แล้วให้ดับสองก็ดับอยู่นะครับหวยออกหลักร้อยก็คือเลขห้า งวดนี้ให้ดับ ดับหกนะครับดับหก ดับเฉพาะหลักร้อยบนนะครับดับหลักร้อยบนหลักร้อยบ้าล่างไม่มีนะครับ <laughs> หลักร้อยล่างไม่มี ดับหลักร้อยสูตรที่สอง งวดที่แล้วให้ดับแปดหวยออกห้าเจ็ดหนึ่งหลักร้อยก็คือห้าก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ให้ดับสี่ดับสี่ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ระบายสี เลยไป ลืมไป ดับหลักร้อยสูตรที่สามงวดนี้ให้ดับห้างวดก่อนให้ดับหกนะครับหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ให้ดับห้า หลักร้อยบนผ่านไป อันนี้ดับหลักสิบบนนะครับงวดที่แล้วให้ดับห้าหวยออกหนึ่งเจ็ด บนก็ดับอยู่นะครับหลักสิบคือหลักหลักสิบก็คือหนึ่งดับอยู่นะครับงวดนี้ให้ดับหลักสิบบนดับหกนะครับ ดับหก สูตรที่สองงวดที่แล้วให้ดับห้านะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดหลักสิบก็คือหนึ่งก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ให้ดับเก้า ให้ดับเก้านะครับ สูตรที่สามดับหลักสิบบนงวดที่แล้วให้ดับห้าโอ้ยห้าเยอะ ออกหนึ่งเจ็ดก็ดับอยู่นะครับงวดนี้ให้ดับแปด หลักสิบบนนะครับส่วนดับหลักหน่วยบน งวดที่แล้วสูตรเอสูตรที่หนึ่งให้ดับเก้าหวยออกหนึ่งเจ็ดดับหลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับ ก็ดับอยู่ อ่าสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยทั้งแผงเลย ยังไม่หลุดเลย น่าติดตามนะครับเพราะมันไม่ใช่ที่ผมจดแค่นี้นะมันเป็นหลายๆร้อยงวดมาแล้ว แต่ก็ต้องมีหลุดบ้างนะครับงวดนี้ดับหกนะครับดับหลักหน่วยบน ดับดับหลักหน่วยบนสูตรที่สองงวดที่แล้วให้ดับหนึ่งหวยออกหนึ่งเจ็ดหลัก หน่วยบนก็คือเจ็ดนะครับก็ดับอยู่งวดนี้ดับสี่นะครับดับสี่ อันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดยังไม่หลุดใครที่ติดตามผลงานนี้ยังไม่หลุดนะครับ เอาไปตัดต้นทุนสบายเลยนะครับ เอาไปตัดต้นทุนสบาย อันนี้สูตรที่สาม หลับดับหลักหน่วยบน ดับเจ็ดก็ สูตรนี้หลุดนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ดก็หลุดงวดนี้ก็ดับเจ็ดอีกนะครับดับเจ็ดอีก แต่ไม่ใช่ว่าดับหนึ่งดับเจ็ดแล้วพอมันพอมันหลุดแล้วจะผิดนะครับ เพราะเลขเจ็ดของผมไปอยู่ที่ หลัก สิบนะครับก็เลยเข้าโต๊ด <laughs> เข้าโต๊ดนะครับ ไอ้หน่วยล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงกันนะเดี๋ยวไม่ทัน หน่วยล่างทำเสร็จแล้วล่ะ พรุ่งนี้ค่อยลงกัน อย่าลืมนะครับ เข้า ไอ ดี ไลน์ รัฐ มหาราชศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สี่ สอง หก แปด ศูนย์นะครับใครจะเข้า เป็นสมาชิกสมัครเป็นสมาชิกหรือว่าส่ง อะไรล่ะเขาเรียก สลิปการโอนการทำบุญก็ส่งไปได้นะครับที่ไลน์นั้นคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับ โปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกคลิปหน้าผมจะลง ทางช่องรัฐมหาราชนะครับทางช่องรัฐมหาราชคลิปนี้สวัสดีครับ